สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอเลนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เป็นคุณมาเลเซีย
เป็นคุณมาเลเซียโอ
เอเลนอายุ 40 ค่ะ
อายุ40แล้วนะคะ เอ๊ะคนมาเลแล้วทำไมมาอยู่เมืองไทยคะ
<laughs> แต่งงานกับคุณไทยค่ะ แฟนเป็นคุณเป็นคุณไทยเป็นคุณ
แต่ง แล้วบ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านตัวนี้อยู่ที่คาเซนาวามินค่ะ
อ๋อเกษตรนวมินทร์
ค่ะ
เยี่ยมเลย แต่งงานกับคุณหมอแล้วเป็นยังไงครับ แล้วมีเบบี้ไหม มีลูกๆไหม
<laughs> มีค่ะ มีลูกสองคนคุณโตเป็นผู้หญิง
อ่า
คุณเล็กเป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชาย โอ้โห
5 ขวบกับ3ขวบ
แหมกำลังน่ารักเลยเนาะโอเค
ค่ะซนมาก
โซนมากเลย แล้วคุณอีเลนมีความประทับใจ อะไรกับน้ำอาซาอิเบอรี่ตัวนี้บ้าง
อ๋อโอเคเรื่อง อาซาอินี้ จริงๆอีเลนเป็นคนชอบสวยอยู่แล้ว
นี่ใช่ใช
<laughs> เพราะว่ากินน้ำผลไม้นี้ผิวเปลี่ยนค่ะ
่ อืม
เปลี่ยนเป็นsmoother
อ๋อทำให้มันผิวนะคะสวยขึ้นลื่นขึ้น
อ่า yeah
นะ
and it's more fairer
นะคะแล้วก็ขาวขึ้นด้วยนะคะ
and I tidy <laughs> tidy
อ๋อถ่ายดีนะคะโอ้
อ่า
ผิวสวยถ่ายดีอันนี้ของตนคุณอีเลนเองเนาะเอ๊ะแล้วมีบอกมีลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วลูกๆดื่มด้วยไหม
โอ้เติมทุกวันชอบมาก
ชอบมากเลยไม่มีวันหยุดเลย
<laughs> ชอบมากเลย ไม่มีทุกวันก็มามีโมนะมามีอยากกินน้ำผลไม้กินน้ำผลไม้โอเคโอเค
อ๋ออยากกินเนาะแบบเรียกร้องเองอยากกินอยากกินแล้วอันนี้มันช่วยลูกๆยังไงคะสุขภาพลูกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ จริงๆลูกสาว ดิฉันเขาเบบีนะถึงประมาณ4
อืม
ขวบimmune เขาไม่แข็งแรงค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนลูกสาวนะคะตอนเด็กๆถึงตอน4 ขวบเนี่ยภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีไม่แข็งแรง
ใช่ ก็เป็นfever ไข้
อ๋อเป็นไข้
นะ
นะคะอืม
and then I
ไอค่ะ
and then หวัด
เป็นหวัดตลอดเลย
นะตลอดเลยแบบนี้นะเขาเพราะว่าแฟนเป็นคุณหมอใช่ไหม
เออใช่เป็นหมอ
ก็ไม่ค่อยอยากให้เขากินยานะจริงๆปกติคุณหมอชอบให้คุณหนึ่งกินยาแต่
อืม
ให้ลูกเองเขาไม่ค่อยอยากให้นะ
โอ้ทำไมอะคุณหมอไม่อยากให้ยาลูกตัวเองเนาะ
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่าถ้ากินยาตลอดแบบนี้ไม่ดีไงแล้วก็ลูกสาวเขากินประมาณ4
อืม ค่ะ
วันแล้วก็หาย3 วันแล้วก็มาอีกแล้วก็ถ้าเขาไปโรงเรียนเขาก็ติดกับเพื่อนก็ติดมา
อ๋อ เป็นมาอีกไม่จบเลย
ใช่ ไม่จบเลยแบบนี้
เป็นตลอด
เป็นหวัดหายแล้วเป็นไข้เป็นไข้หายแล้วเป็นไอแล้วก็
ก็ติดกับเพื่อนมาจากโรงเรียนตลอดที่บ้าน
ติดกัน ใช่แบบนี้ 4 ปีเลย
4 ปีไม่หยุดเลยโอ
ไม่หยุดเลย้
เป็นแม่ก็เหนื่อยสิ
ครู เสียใจนะเพราะว่าอีเลนบอกมันมากินยาเขา happy กินยาเหมือนลูกอม
โอ้เป็น อุ้ยตายแล้วกลายเป็นเด็กติดยาเลยเนาะเมื่อก่อนอื
<laughs> ใช่ใช่ จริง ก็เพราะว่านี้แหละแฟนก็ไม่อยากให้กินยา
ม อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ดื่ม
อืม
ตัวน้ำอาซาอิแล้วเป็นยังไงคะ
โหสุดยอดเลยค่ะไอจริงๆไอชอบมากเพราะว่าลูกสาวเขากินแล้วผลไม้นี้
อืม
ประมาณ หนึ่งกล่องประมาณ4 ขวดนี้
10 ขวดค่ะ
ก็รู้สึกสุขภาพเขาไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือเขาไม่ง่าย
ค่ะ
เพื่อนป่วยนะ
ไม่ติด
ติดมาไม่ติดมา
อ๋อแข็งแรงเพื่อนป่วยฉันก็ไม่ป่วยและฉันแข็งแรงโอ
ใช่ Yes.
้
Normally she goes to the school, let's say a month. Normally last time she will at least only 2 days she will go to school every week, only the most is 2 days.
อืม
But now she go to school almost every day.
นะคะโหเมื่อก่อนนะบอกว่าไปโรงเรียนนะคะ
Yeah.
เดือนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยทุกอาทิตย์เนี่ยไปแค่2วันอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ค่ะสามารถไปโรงเรียนได้ทุกวันตลอดเลยสุดยอดเลย
Yeah. And the taste is สุดยอดอร่อยมาก That's why
อร่อยมากเลยนะคะแหม
children can eat.
ดิฉันคุณพูดมาดิฉันยังกลืนน้ำลายไปเองเลยนะคะว่านึกถึงว่าแล้วมันอร่อยจริงๆนะคะโอ้
เออ <laughs> จริงจริงจริง
แล้วมีอะไรดีๆอยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ก็
What else that you want to share?
Just nothing, just say that this juice is a very good juice that children can eat, everybody, older, my mother-in-law.
อืม
Actually, my whole family is eating it.
นะ คะ
My husband is a doctor, he's eating it also.
โอ้โหเขาบอกว่า
<laughs>
บอกไม่รู้จะแบ่งปันยังไงนะคะเพราะว่าน้ำผลไม้นี่มันทั้งอร่อยนะคะแล้วก็ทำให้สุขภาพดีทุกคนในบ้านสามารถดื่มได้หมดเลยตั้งแต่เด็กๆเป็นเบบี้นะคะแล้วก็คุณแม่สามีนะคะก็ดื่มแม้แต่คุณสามีซึ่งเป็นคุณหมอก็ดื่มอีกดื่มกันทั้งบ้านเลยทีเดียวนะคะ
Yeah.
แล้ว you want to share you want to like ask people to like start drinking the same thing?
Yeah, I would like to whoever you know that if you come across this juice, please don't think anything, just buy and try it, because if you don't try, you will never know how good it is.
นะ นะเขาคุณเอเลนเขาฝากเอาไว้นะคะบอกว่าถ้าเกิดท่านเนี่ยนะคะมีโอกาสดีๆเกิดว่าไปรู้จักน้ำตัวอาซาอิเบอรี่ตัวนี้นะคะดีขึ้นมาเนี่ย อย่าลังเลนะคะอยากให้ลองดื่มดูนะคะรับรองมันจะได้ผลดีกับร่างกายแน่นอนเลยค่ะ
Because like my husband's a doctor, we always say prevention, right?
อือฮึ
So normally my husband, he will tell his friend, look, usually we do not know our bodies lack of what kind of vitamins.
นะคะนี่นะคุณหมอนะคะก็เป็นคุณหมอบอกส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าป้องกันดีกว่าแต่ปรากฏว่า เราเนี่ยนะคะเราไม่รู้หรอกว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามินอะไรบ้างนะคะ
So if let's say we know we are shortage of what kind of vitamin we can go and buy from the pharmacy, right?
นะคะถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะว่าเราขาดวิตามินอะไรหรืออะไรเนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปร้านขายยาแล้วก็ซื้อตัวนั้นๆมา
Even if we know there will be too many times of vitamin and it's all in capsule or tablet, it's very hard to eat.
นะคะถึงแม้ว่าเรารู้นะคะว่าเราขาดวิตามินอะไรแต่มันโอ้โหมันจะต้องกินมันเป็นเม็ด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 แล้วมันก็กินยากมากๆเลย
So that's why I love the juice. I don't need to worry about what are the vitamins my body is lack of. I just drink this juice like 60 ml in the morning when I wake up, before food, and also before I sleep. I get all the vitamins and nutrition, minerals. Well, that's good enough for me.
นะคะ
<laughs>
ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องคิดแล้วนะคะว่าร่างกายเขาขาดวิตามินอะไรก็แค่ดื่มน้ำนะคะผลไม้ตัวอาซาอิเนี่ยนะคะ60 ml ตอนเช้านะคะก่อนทานข้าวนะคะแล้วก็ตอนเย็นนะคะแค่นี้เขาก็ไม่ต้องคิดเลยว่าเขาจะขาดวิตามินอะไรเพราะว่ามันอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ Thanks for coming and sharing with us.
You're welcome.
Okay.
<laughs>
แล้ววันนี้นะคะสาแล้วก็อีเลนนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปณที่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ